ครับผมสวัสดีน้องพุทธด้วยนะฮะ
สวัสดีพี่เชาด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ เขามาแล้
มาเรียบร้อยเลยสวัสดีน้องพุทธด้วยก่อนอื่นเลยยินดีด้วย
ว Congratulations โอ้ยขอบคุณมากคร
โอ้โห น้อังในสุดพุทธน้อยก็มา
บ
นี่เป็นไง
ดีใจสุดๆเลยฮะ
โอ้เมื่อวานเห็นช้อปปิ้งกันนะ
ครับผม
โอ้โหซื้อให้ไหมพุทธ
ตื่นเต้นไหมกับการเป็นคุณพ่อใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ใช่ในเวลาที่มันรอมาหลายปีแล้วเนาะ
ตื่นเต้นพี่เชา
4 ปีได้ไหมพุทธที่รอมา
ประมาณ3 ปี
3 ปี
3 ปีครับ
นะฮะ
กว่าจะ มีน้องขึ้นมาหนึ่งคนก็สำหรับคู่ผมนะ
ครับผม
ก็ไม่ใช่คู่ที่
อ่า
เป็นคู่ที่มีบุตรยาก
ตอนนี้รู้เพศแล้วใช่ไหม
ตอนนี้รู้เพศแล้วครับ
อุบไว้ก่อน
สัปดาห์หน้าจะประกาศเพศ ใน YouTube แล้วก็ Facebook ของเยอะทีวี
โอเคติดตามได้ที่ YouTube
ใช่ครับ
นะครับผมนะฮะยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับพี่ชาว
นะฮะสุดยอดในสุดนะพุทธน้อยของเราก็มาเรียบร้อย
มาเรียบร้อยแล
เทวดามาเกิดพี่เชื่อนี่นะฮะบอกพี่พุทธเตรียมไว้หนวดได้เลยครับ
้ว หุย
ผมว่าลูกสาวชัวร์
หุย
นี่
สัปดาห์หน้าวันพฤหัสนะตามลุ้นกันเลย
ครับผม
นะครับ ว่าจะเป็นเพศอะไร มีคนถามเยอะมากเลย
นะฮะ น้องจุ๋ยก็ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเขาอารมณ์ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นครับ ดีขึ้นกว่าช่วงแรกๆคือช่วงแรกๆมันก็จะมีภาวะความเครียดความอะไรด้วยนะครับ
เห็นได้ชัดเลยเห็นได้ชัดเลยอ่ะ เครียดนะอ่าฮะ
เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เราก็ต้องลุ้นว่า เอ๊ะตอนที่ฝังน้องเข้าไปแล้วเนี่ย คือเขาจะอยู่ไหม ก็เป็นช่วงที่แบบโอ้โหลุ้นที่สุดละ
นะครับผมอันนี้ที่ผ่านมาก็ได้ฟังเสียงหัวใจละ
ได้ฟังเสียงหัวใจละ
นี่
Amazing มากคือช่วงวันแรกที่เราได้ไปซาวหลังจากที่รู้ว่าติดเนี่ยก็น่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆมั้งเขามีเสียง
อ่าฮะ เอาเหรอ
หัวใจแล้วนะ อุ้ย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  โอ้ดิ้นจริงด้วยอ้าว ขยับเนี่ย เขารู้เนี่ย
ที่อาจารย์ดูศีรษะยังไม่ดิ้น นี่หัวใจเต้นดี
เสียงหัวใจ อันนี้ก็ถือว่าตามเกณฑ์ปกติเลยไหมครับคุณหมอ
ดีเลย
อ๋อเหรอตอนพี่เกิดพี่ตอนพี่เกิดเนี่ยแม่พี่ก็บอกว่าก็มีเสียงหัวใจเหมือนกัน
หัวใจเขาแบบ กระพริบกระพริบแล้วอ่ะ อ่าฮะ
เราของพุทธดังไง
ของผมอะดังตุบตับตุบตับตุบตับ ของพี่ชาวดังไง
ของพี่ดังเอไทม์เอไทม์เอไทม์
<laughs>
ตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบเกิดคลอดมาเลยอ่ะ
เองมันอยู่เป็น
ถูกเขาร้อง
มีหน้าล่ะ20 ปีเองไม่ไปไหนเลย
อยู่ตรงนี้แหละ
ฮะ
นะฮะเราก็เรียกเด็กๆคลอดมาเนี่ยไม่ร้องแวแวนะ
ครับ
ร้องโวโวเย่เย่ ครับผมตอนคลอดเลย
โอ้โห
นะแต่ดังเอไทม์หัวใจดังเอไทม์
นี่
นะฮะพอแล้วตบมือโอ้
ของผมโตขึ้นมาก็ดังเป็นอันนี้ฮะ
ดังเลยฮะ
EFM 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 EFM
มึงไม่ทันละพุทธมึงไม่ทันละ เฮียไปก่อนละ นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่พุทธได้เนาะ
<laughs> พี่เอาไปกิน ครับ
นะส่งข้อความมาพูดคุยกัน3ช่องทางนะครับเอทามออนไลน์แล้วก็ Facebook นะครับYouTube แล้วก็94 FM นะครับ